รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะพี่ตัวนี้เป็นผ้าลินิน ผสมกับ ผ้าไหมนะพี่เนื้อผ้าละเอียดมากค่ะลูกค้าตัวนี้ผ้านะดีมากๆเนื้อนุ่มนะคะเนื้อเบาเย็นใส่สบายนะคะตัวนี้นะเนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะพี่ผ้าไม่ยืดนะตัวนี้เป็นเซ็ตนะคะพี่ผ้าไหมเออผ้าลินินผสมไหมนะตัวนี้ผ้าดีมากๆค่ะเดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนตัวนี้เป็นสีฟ้าพี่บอกเลยว่าลูกค้าเก็บได้เก็บเลยเดือนหน้าต้องใช้นะคะพี่ตัวนี้เดี๋ยวตัวเสื้อก่อนงานเสื้อเขาจะเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็กระดุมนะคะพี่ข้างหน้าแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะตัวนี้นะคะพี่ส่วนด้านหลังก็สวยๆแบบนี้ค่ะผ้าดีมากๆจะบอกว่าเซ็ตเนี้ยผ้าคุ้มมากๆตัวเสื้อก่อนนะคะพี่ตัวเสื้ออกหน้าผ้าสี่สิบแปดนิ้วค่ะความยาวเสื้อยี่สิบหกนิ้วเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะพี่จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะเดี๋ยวพี่มาดูตัวกางเกงต่อทรงกางเกงสวยมากพี่พี่ดูทรงกางเกงนะ กางเกงนะคะพี่เอวก่อนยืดสามสิบยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเจ็ดนิ้วสะโพกสี่สี่สี่หกใส่ได้นะคะพี่และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้นะพี่ให้เป็นเซตเลยนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงบอกเลยพี่คุ้มมากๆค่ะตัวนี้นะให้เป็นเซตแบบนี้ค่ะพี่ขอให้โปรนะคะพี่จะปกติสามห้านะตัวนี้รุ่นนี้สามห้านะขอให้โปรสำหรับคนที่ติดตามช่องนะคะพี่เอาไปแค่สองเก้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่เอาไปแค่สองเก้าเก้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะพี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่เป็นโทนฟ้านะพี่มันเป็นฟ้าแบบผสมเขียวนะเหมือนคล้ายๆเขียวอมฟ้าแต่งานสวยมากๆตัวนี้นะคะพี่เดินหน้าต้องใช้เก็บได้เก็บเลยสีนี้ขายดีแน่นอนให้แค่สองเก้าเก้านะสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเขียวอมฟ้าแล้วกันนะลูกค้าเรียกเขียวอมฟ้านะคะพี่ถ้าในกล้องจะมองเห็นเป็นสีฟ้าเลยแต่งานจริงจะเป็นเขียวออกฟ้าๆนะตัวนี้นะคะคุ้มมากๆสองเก้าเก้าเท่านั้นค่ะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่เซตนี้จะเรียกว่าเซตสีกรมนะคะพี่เสื้ออกหน้าผ้าสี่สิบแปดนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบแปดนิ้วค่ะกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่ใส่สวยๆเลยเซตนี้เซตสีกรมค่ะเซตต่อไปนะคะพี่ เก็บได้เก็บนะตัวนี้นะคะพี่จะเป็นเซตสีเหลืองนะคะพี่ตัวนี้นะคะสองเก้าเก้าเท่านั้นและเซตสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่เป็นเซตบานเย็นนะให้พี่พิเศษแค่สองเก้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่